บอกว่าเป็นแฟนคลับใครนะคะ ตอนนี้นะคะศิลปินในดวงใจของคุณมาอยู่ที่นี่หมดแล้วนะคะอ่ะมาดูสัมผัสใกล้ๆชิดกันได้เลยนั่นเองนะคะ
ดิฉันจะเป็นนางกวักแล้วนะคะคุณขยับมาดูกันใกล้ๆได้นะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะกับกิจกรรมในครั้งนี้นั่นเองค่ะ และเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะพี่ๆศิลปินทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะไปเคลื่อนขบวนโดยรอบบริเวณนะคะ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมในครั้งนี้ พร้อมกับรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i นั่นเองค่ะ วันนี้มีหลากหลายรุ่นด้วยนะคะอ่ะและเดี๋ยวหลังจากที่เราจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกแล้วนะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะเราจะไปติดตามกิจกรรมกันได้ภายในนะคะ
โอเคเดี๋ยวรบกวนมองกล้องนี้นะครับ รบกวนทุกคนมองกล้องนี้นะครับ
พี่ๆที่อยู่ด้านโน้นก็มาร่วมสนุกกับเราได้ค่ะ
รบกวนมองกล้องนี้นะครับ
เอาละค่ะนะคะตอนนี้ค่ะถ่ายรูปที่ระลึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราส่งศิลปินของเราค่ะ ประจำรถจักรยานยนต์ฮอนด้าได้เลยค่ะเชิญค่ะ ใครชอบสีไหนไม่ต้องเลือกเลย
หรือว่าอยากจะเป็นเจ้าของคันไหนก็เลือกกันได้เลยนะคะเสร็จแล้ววันนี้นะคะก็สามารถมาติดตามกันได้นะคะกับรถจักรยานยนต์ Honda ด้วยวันนี้เขาก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์มาให้ทุกท่านได้เลือกกันนะคะอ่ะตอนนี้พี่ๆประจำนะคะรถจักรยานยนต์ Honda อาจจะมีการถามนิดนึงว่าไปไหนบ้างคะพี่
อ๋อเดี๋ยวพาไปบางกะปิค่ะ
เอาพี่ รวมไปถึงลาดพร้าวเลยนะคะแต่ว่ากลับมา
เอ่อโอเคไหมคะ
ไปมีนบุรีเลยครับผมโหน่ารักมาก
ไปดูเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวระหว่างที่เราปล่อยขบวนคาราวานไปแล้ว ระหว่างที่รอขบวนคาราวานกลับมาทุกท่านสามารถมาร่วมสนุกกิจกรรมภายในงานกันได้ และรอชมค่ะกับศิลปินนะคะ
ศิลปินวันนี้โหนะคะพร้อมกันมากๆเลย
โอเค เดี๋ยวเราส่งเดอะสตาร์กลับเข้าไปพักด้านใน เราเอาชาวล็อกไป อ่า
เออพี่เขาอยากไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเจอกันได้นะคะที่นี่แต่ว่าวันนี้ใครที่เป็นแฟนคลับโหอย่าไปยืนเลยค่ะไกลๆเสียดายเลยนะคะมาได้เลยกับลานกิจกรรมของเราภายในได้เลย